สวัสดีค่ะซ้อมวันที่สองนะคะพี่พี่ อันนี้พี่ เข้ามาสายกี่นาทีคะ
สาย
สวัสดีค่ะ
น้องบี้
กัญชัย
มาหมดแล้วนะครับ
อันนี้โอ้ยมาเป็นโอยมาแล้วมาเป็นมาคนสุดท้ายแล้วเด้นี่ หนูนึกว่าหนูมาคนสุดท้ายแล้ว นี่นะคะอันนั้นน้องมิว จะมันผู้งาม นางมวยเนาะ
เหมือนยูกิ
ยูกิไหน
ยูกิไหทองคำ
ใช่เหรอ
หน้าเหมือน
แต่ว่า น่าสิตุปู
แต่ว่า แต่ว่าแต่ว่าเกิดว่าแบบอายุหลายคนเนี่ยอาจจะแบบหุ่นดีสวย
อยู่ไหน อยู่กับใคร
สวัสดีกับเพื่อนอยู่กับน้องเออ
สวัสดีครับ สวัสดี
ใครทำโทรศัพท์หาย
เขาหยิบไปพีชมัน เหมือนกัน
หนูก็ตกเอ้าหนูก็เล่นเครื่องหนูเครื่องเดียวว่ะ
อ้าวครูเพื่อน ครูเพื่อนของเรา
เดี๋ยวเราก็จะเริ่มฉากแรกครับขอเวลากินน้ำกินข้าว
ครูเพิ่มเอ้าเราไปกินข้าวแล้ว
สวัสดีครับทุกคน มาครบแล้วนะครับบรรยากาศซ้อมรำ
ฉากฉากแรกเลย
ซ้อมวันที่สามวันที่สามนะครับก็เต็มระบบ
ละพ่อใจเดียวเห็นหน้า
เออ
เป็นจังไหนเนาะ กินข้าวแล้วไป ท่านว่าเจ้าของใหญ่
วันมาแล้วนะคะ เดี๋ยว นะ
เอาอีบอลมาเนี่ย
เสด็จพ่อสวัสดี
บัดเจเนาะเสด็จลูก
สวัสดีค่ะ
ได้เราไปคู่ข้อง
ยังมาทันนี้แล้วค่ะ
สิย่อมเถ่าไป
อ้าว
จังสี่บ่
สวัสดีครับเต้
สวัสดีครับ ครับเอง
เดี๋ยวเรา เริ่มซ้อมกัน
แฮม
ทีมงาน
คาเตรง
เสด็จแม่พี่คะ
ไม่ตลกคาเต่งเน่งเต็งเน่งเต็งเน่งเต็งคลิปที่เท่าไหร่ของวัน
คลิปแรกก็เพิ่งมาก็คลิปแรกเนี่ย
อ๋อเหรอ โอเคครับเตรง
ถ้าเราเป็นพระเอกหมอลำเนาะเราหน้าตาดีไหม
หล่อมาก
พี่คือฉากปะคะ ลองเพลงด้วย
มาลำ มาลำ
ถ้าเราขึ้นฉากแล้วไปแต่ บึ้มมาใส่ชุดเพชรไปไหม นี่ตั้งแต่มือซ้อมละ
สวัสดีพี่เจมส์ครับ
ป้าด เพื่อนได้กินอาหารอย่างญี่ปุ่นตีนี่ คือได้กินอ๋อ ของญี่ปุ่น ซ้อมรำเสร็จแล้วก็ต้องซ้อมเต้นต่อนะคะ เอากินไหมเนี่ย
ไปไหมล่ะพ่อยังไม่มาเลยพ่อ
พ่อนั้น
เออแมนไปกินกันบ่
ไปลูก
เรากำลังจะไปกินข้าวกันครับตอนนี้
จังได้ก็ตามแต่ค่ะ พวกหนูซื้อ ขนมมากินอยู่นะคะ แต่หนูกินปูอัดเพราะว่า
เวลากระชั้นชิด
เวลากระชั้นชิด ใน
เอาซื้อมาให้กินแล้ว
ปูอัดปูอัด
กินด้วยกันได้
ว่าเป็นโทรศัพท์หายปะค่ะ
เห็นแล้วเดี๋ยวเอาละนี่ มาเด้อกินข้าว
เต
โทรศัพท์เสียเต็งเต็ง
ง
มาครับเตงกินข้าวครับ
เต็ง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  เต็ง เต็งเต็งเต็งนะโอเคไหม เออเออ
แม่
เออช่วยช้า
เจ้าจ๋า อุ้ยหิวข้าวจนว่าสั้นเลย
อุ้ย
อุ้ย
เมื่อนี้ฝ่าเป็นโปงลงบ่
พี่ก็เป็นปูงลุงเป็นเลงขับรถ ขับรถแบบ
โปงลง
เป็นไพ่ต่อถนนแห้งมือนี้
โปงลงปูอัดนะฮะ อันนี้ก็คือกินได้เลยใช่ไหมคะ นี่ไง
กินได้เลยครับ ม่วนเข้าไปทั้งถุง เอาแกกินแม่นี่
โอ้โห
กินได้ไม่อ้วนครับ
กินปูอัดกัน
เก้าอี้กับไม่เอาคือว่า
ผู้อื่นเขาถ่ายเป็นคลิปคลิปละ ขอบคุณมาก ถ่ายกันเองแหละ ข้าวอะไรคะ ข้าวหมูย่างเกลือ
อืม หมูย่างเกลือ
อืม น่ากินอยู่นะ คู่กินข้าวไหมคะ
หิวข้าวไหม
อันนี้คือตอนเช้าใช่ไหม
ใช่
ข้าวเช้าด้วยเนี่ย
ตื่นมาแบบงง
เอาอันเรื่องพี่ไปใส่
ๆบ่แล้ว
อืม
อ๋อ กินน้ำกันได้ด้วยครับ
<laughs> ห้าโมงแรงวันนี้ซ้อมอีกวันนี้
ตาย
มันตั้งชั่วโมงวะ
คุณเป็นคนขาวอยู่แล้วปะคะ
แม่นพ่อเขา แบบย่าเป็นคนนั่นแกวไหมเวียดนามไหม
เอ้ยเดี๋ยวนะคุณคุณ คุณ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 อยู่
แต่ก็เต้ใจเกันร้อยแล้วก็ย้ายมาอยู่ปฐม
คุณคุณไม่คุณคุณคนแถวบ้านไหม
ใช่ไหม
แม่นบอก
<laughs> เอ้ยมันกดยังไง
คุณอยู่ จังหวัดใดคะ
ไม่จังหวัดใด
อยู่บึงกาฬ
นั่น
เอ้า
ว่าแล้ว ว่ามันเรียนโรงเรียนเดียวกันบอก
โรงเรียนอะไร
ปู่พานครครับ
เอ้า
ประธานนักบ้านประธานนักเรียนได้นี่
บ้านหนู
ว่าจากบอก
พี่วี่ปะ
ใช่
ประธานโรงเรียน
ประธานโรงเรียนเนี่ย
แล้วพี่วี่เปลี่ยนไปมาก
เปลี่ยนดีหรือไม่ดี
หนูก็เปลี่ยนไปมากหนูก็แก่ลงมาก
วะ
หนูหนูเคยเรียนโรงเรียนกับพี่วี่ตอนมหนึ่งปะแล้วแล้วหนูก็ย้ายไปเรียนบึงกาฬยาวเลยใช่
เอาเหรอ บอก อ๋อ
รุ่นพี่พี่นัทปะ
ประธานโรงเรียนเหรอ
นัชนัชนนท์ใช่ไหม
ใช
ประธานโรงเรียนเหรอคะ
่ อ๋อจำได้แล้วตอนตอนตอนที่ตู่เขาไอ้สี่จบมหกแล้ว
เมนไอจะจบแล้วหนูอยู่มหนึ่ง
อ่า ตอนคือเท่าไหร่
เอามาเจอกันอยู่นี่
เออสิ
ไม่มันนานมากจริงๆคิดว่าจำไม่ได้แล้ว
ว่าไม่หลายสิบปีจะไป
ไม่รู้พี่
อุ้ยนานเป็นสิบปีแล้ว
สิบสิบกว่าแล้ว
สิบได้
สิบกว่าพี่ก็จะสามสิบแล้วอ่ะ
มาพอตอนกันไม่ยังจำได้อยู่เนาะ
จำได้จำโค้งได้
พี่พี่เป็นประธานนักเรียน
เป็นประธานนักเรียนตอนนั้น
หนูบอกแล้วหนูสิปอกกับกินกัน
ผู้ใดสิกินฝากกินเด้อออกมาอีกบ่เห็นแล้ว
เมื่อบอก
อยู่บ่บ่แม่นเบิดอยู่เทิงรถละพุ่นละ
อ๋อ
เสียไปไว้ตุนนะ เติมพลังตอนเช้านะคะ
อืม แล้วตัวเพลินที่บ่ายสองแล้ว
ตอนเช้าเท่ากับสิบ่ายสองแล้ว อีกแปดนาทีบ่ายสอง
เขาจะเสียอ่อนไปเต้นเบิร์ดบอกเขาจะว่า มันบอกพอ ผู้ชายมันหน่อยแฮง
ไปซ้อมก่อนมั้งไปซ้อมก่อนมั้งบ่บ่แน่ใจ
อ๋อ
แต่ว่าผู้หญิง
ผู้ชายน้อยมาก
แต่ว่าหนูจะไม่เต้นทุกเพลงเพราะว่าปีบางหันเต้นเต้นเกือบทุกเพลงแล้วมันแบบอุยุงอาญาขึ้นนะคะ
ถ้าคนร้องเพลงอาจจะไม่ได้เต้นทุกเพลงมันต้องแต่งตัวต้องแต่งอย่างหลายอย่าง
ว่างสองว่างสองเพลงเพลงหนึ่งลงมาเสมอยอีกเพลงหนึ่ง
มันบอกไอ้ว่าให้เต้นสี่เพลงแล้ว
ซับซับซับขึ้น
อุ้ยดูมือสั่น หิวข้าว
โอ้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  หูเขา
อันนี้เฮ็ดเอา
เฮ็ดเอา
เออ
<laughs> คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะเดี๋ยวเจอกัน ซ้อมรำนะคะอาจจะไลฟ์สดกรุบกริบให้พ่อพ่อแม่แม่ดูนะคะ
มันเจอได้แล้วไปเจอได้แล้ว
บ๊ายบายค่ะ